ใช้สร้างจริงแล้วหุ่นยนต์อัตโนมัติก่อสร้างได้เร็วกว่าคนถึง 3 เท่า Build Robotics นะครับบริษัทสตาร์ทอัพในแคลิฟอร์เนียเนอะได้เปิดตัวหุ่นยนต์ก่อสร้างอัตโนมัติขนาดใหญ่ที่สามารถก่อสร้างฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์ได้เร็วกว่าคนถึง 3 เท่าด้วยปัจจุบันนะครับที่เราต้องเผชิญกับปัญหาโลกร้อนอย่างหนักเนอะและการไฟฟ้านะครับมีส่วนรับผิดชอบในการปล่อยคาร์บอนมากกว่า 30% ของสหรัฐอเมริกา จึงต้องมีการปรับเปลี่ยนไปใช้งานพลังงานสะอาดมากขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ครับแต่ว่าการสร้างฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์เนอะไม่ได้ทำง่ายๆนะมีต้นทุนที่ค่อนข้างมากนะครับทั้งค่าแรงค่าอุปกรณ์แล้วก็ค่าอื่นๆเนี่ยที่มองไม่เห็นอีกด้วยนะครับจึงมีแนวคิดที่จะนำหุ่นยนต์เนี่ยมาก่อสร้างแทน Build Robotics นะครับจึงได้เปิดตัว RPD 35 นะซึ่งเป็นหุ่นยนต์ก่อสร้างอัตโนมัติที่ช่วยเร่งการสร้างฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์ระดับสาธารณูปโภคได้ ส่วนสำคัญก็คือการติดตั้งเสาเข็มนะครับที่จะใช้ติดแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยซึ่งสามารถทำได้รวดเร็วกว่าการใช้แรงงานคนและลดต้นทุนไปได้มากครับหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับสามารถขนเสาเข็มเนี่ยได้มากถึง 200 เสาต่อครั้งเนาะและต่อเสาเข็มลงบนพื้นด้วยความเร็วเฉลี่ย 1 เสาในเวลาเพียง 73 วินาทีเท่านั้นพร้อมกับมีเทคโนโลยี GPS เนอะช่วยให้กำหนดจุดตอกเสาเข็มได้อย่างแม่นยำครับเห็นแล้วเจ๋งไม่ใช่เล่นเลยนะเสาเข็มได้อย่างแม่นยำครับเห็นแล้วเจ๋งไม่ใช่เล่นเลยนะ